รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ณัฐวัฒน์ทอล์ก อี พี สาม อ่า อี พี ที่แรกผมลืมบอกไปนะครับว่าที่เป็นอ่ารถยนต์ Toyota ก๊อปหน้านะฮะ อันนี้ผมลืมพูดเป็นณัฐวัฒน์ทอล์ก อี พี สอง นะ อี พี สาม วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง ผลิตรถวูบหนึ่งล้านคันต่ำสุดสิบปี อันนี้เป็นพาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์นะครับผม อ่าผมขออ้างอิงข่าวเลยแล้วกันนะครับผม ที่มาของข่าวนะครับ เว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจนะฮะหรือหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจของเรานั่นเองนะครับผม อุตสาหกรรมยานยนต์หวั่นโควิดกดยอดผลิตเหลือหนึ่งล้านคัน ต่ำสุดในรอบสิบปี ครับผม กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์หวั่นนะครับ โควิดยืดเยื้อ กดยอดผลิตรถยนต์ปีนี้เหลือหนึ่งล้านคัน ต่ำสุดในรอบสิบปีที่ผ่านมานะครับ แบ่งสัดส่วนในการขายในประเทศและส่งออกครับ ห้าสิบต่อห้าสิบ นะครับ ชี้อาการหนักกว่าทุกวิกฤต เพราะโดนทั้งโลก ว่ารัฐบาลเยียวยา เหตุกระทบภาคแรงงาน ทั้งระบบนะฮะ กว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น คน ตอนนี้ภาคแรงงานอุตสาหกรรมยานยนต์มีแรงงานมากกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น คนเลยนะฮะ คือเป็นล้านเลยนะฮะผม ก็ดีเลขกลมๆนะ ปัดยอดขึ้นไปเลยนะฮะ ในปี สองห้าหกสอง นะครับ ประเทศ ประเทศไทยมียอดผลิตรถยนต์ประมาณ สอง ล้านคันนะฮะ ปีนี้กลุ่มอุตสาหกรรมรถยนต์ภาค อ่า สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยฮะ สอทนะ คาดว่าจะลดลงเหลือ หนึ่งจุดเก้า ล้านคัน ซึ่งประเมินในเดือนมีนาคม สองห้าหกสาม นี้นะฮะ ช่วงที่ไวรัส อ่า โควิด สิบเก้า กำลังเริ่มลุกลามนะ ไม่ใช่กำลังบูมมากนะฮะ ขยายวงไปทั่วโลกนะฮะ อุตสาหกรรมยานยนต์ถือเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมหลักของประเทศไทย ที่เป็นมูลค่า ห้าจุดแปด ของผลิตภัณฑ์มวลรวมของทางประเทศนะฮะ หรือ จี ดี พี นะ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ก็มากมายเลยทีเดียวนะฮะ ขณะที่การส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปเครื่องยนต์ชิ้นส่วนอื่นๆ อะไหล่รถยนต์ รถจักรยานยนต์ชิ้นส่วนและอะไหล่รถจักรยานยนต์ มูลค่ากว่า แปดจุดห้าเก้า แสนล้านบาท ข้อมูลปี หกสอง นะครับ การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลโดยตรงต่อระบบเศรษฐกิจทั่วโลก ขณะนี้ที่โรงงานผลิตรถยนต์ในไทยนะฮะ หยุดการผลิตชั่วคราวตลอดเดือนเมษายนนี้ทั้ง Toyota Honda Isuzu Mitsubishi Nissan Mazda Suzuki และ Ford นะฮะ ยอดขายรถยนต์ อ่า ควอเตอร์วันนะฮะ หรือไตรมาสที่หนึ่ง ย้อนหลัง ห้า ปีนะครับผม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะ ไตรมาสที่หนึ่ง ขายได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ คัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ ขายได้ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คัน ปี สองห้าหกหนึ่ง นะฮะ สองแสนสามหมื่น แล้วก็ เจ็ดพันเก้าสิบสาม คัน สองห้าหกสอง ปีที่แล้วนะฮะ สองแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คัน ปีนี้ขายได้ ได้ทั้งสิ้นนะฮะ สองแสนเก้าร้อยห้าสิบเก้า คัน ก็ถือว่ายังไม่เลวนะ จะมี ยอดที่สูงกว่า อ่า ไตรมาสแรกของปี ห้าเก้า อยู่ สักประมาณหนึ่งนะ ประมาณ หนึ่งหมื่น คันนะฮะ นายสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์รองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมรถยนต์หรือสอทนะฮะเปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจว่ากลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์อาจจะปรับลดเป้าหมายในการผลิตรถยนต์ในประเทศนะฮะเบื้องต้น หากเหตุการณ์จบภายใน สองถึงสาม เดือนนี้ยอดต่างๆอาจจะหายไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแบ่งการขายในประเทศ เจ็ดแสน คันส่งออก เจ็ดแสน คันรวมทั้งหมด หนึ่งจุดสี่ ล้านคันนะฮะแต่หากมองในมุมมองที่เลวร้ายสุดทุกอย่างยืดเยื้อกำลังผลิตอาจจะรวมรวมทั้งหมดนะเหลือแค่หนึ่งล้านคันนะโดยแบ่งส่งออก ห้าแสน ผลิตในประเทศ ห้าแสน นะฮะ ก็เป็นสิ่งอะไรที่ เลวร้ายอยู่เหมือนกันนะฮะปัจจุบันอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยนะมีแรงงานอยู่ในระบบ เจ็ดจุดห้า แสนคนหรือ เจ็ดแสนห้าหมื่น คนโดยประมาณนะฮะ รวมทั้งระบบซัพพลายเช่นอาทิผู้ผลิตรถยนต์ผู้ผลิตชิ้นส่วนเหล็กยางผ้าใบ ตัวแทนจำหน่ายพนักงานขายพนักงานบริการหรืออู่หรือศูนย์ซ่อมทั่วไปนะฮะ ถ้าสถานการณ์ยังยืดเยื้อไปอาจจะทำให้เกิดการเลิกจ้างงานบางส่วนนะครับ เพราะผู้ผู้ผลิตรถเพราะว่าผู้ผลิตรถยนต์หรือบริษัทชิ้นส่วนต่างๆอาจจะมีรายจ่ายแต่ไม่มีรายรับเข้ามานะฮะ ส่วนจะเลิกจ้างแรงงานจำนวนเท่าไหร่ยังประเมินไม่ได้นะเพราะขึ้นอยู่กับ อ่าสายพานของแต่ละบริษัทว่าจะบริหารยังไงนะ โควิด สิบเก้า ถือว่ารุนแรงกว่าภาวะภาวะเศรษฐกิจโลกต้มยำกุ้งนะครับผมเพราะกระทบทั้งอ่าไม่ใช่เศรษฐกิจโลกสิเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะว่าเมื่อกี้ผมเผลอพูดไปโลกนะฮะ เพราะกระทบทั้งโลกนะและยังไม่มีวัคซีนไม่รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆจะจบเมื่อไหร่ ซึ่งที่อยากให้ภาครัฐช่วยกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ต่อไปนี้คือทำให้สร้างอำนาจในการซื้อขายจากการจับจ่ายใช้สอยนะฮะ นายสุรพงษ์กล่าวขณะนี้ กำลังผลิตรถยนต์ไตรมาสแรกปีหกสามนะ มีจำนวนทั้งสิ้น สี่แสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบสอง คันนะฮะ ลดจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม นายสุรศักดิ์ สุทองวันรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับเปิดเผยว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตการทำธุรกิจและสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยรวมขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะฮะ ยังมีความยังมี ยังคงปรับตัวลดน้อยลงอย่างต่อเนื่องนะดังนั้นความสนใจในการซื้อรถใหม่จึงชะลอตัวและผู้พวกผู้บริโภคระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้นนะฮะ สำหรับตลาดรถยนต์เดือนมีนาคมหกสามปีนี้นะฮะขายได้ขายได้ หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยกับห้า คันลดลงเอ้ยลดลง สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมาโดยตลาดรถยนต์นั่งลดลง สี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ และรถเพื่อการพาณิชย์ลดลง สามสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดรถยนต์สะสมสามเดือนมีนาคม มกราคมถึงมีนาคมหกสามนะทำได้ที่ สองแสนกับหกสิบสี่ คันลดลง ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ค่ายรถยนต์ต่างๆยังคงพยายามหามาตรการเพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะฮะโดยเฉพาะการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ และกิจกรรมส่งเสริมการขายให้กับลูกค้าที่ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆนะฮะ ดังนั้นแนวโน้มของตลาดรถยนต์ในเดือนเมษายนยังคงต้องเฝ้าการเฝ้าติดตามกันอย่างใกล้ชิดไปเรื่อยๆนะฮะ นายสุรศักดิ์กล่าวสรุปทั้งนี้ยอดขายไตรมาสแรกปีหกสามโตโยต้าทำได้ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คัน ลดลง สามสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสอง Isuzu สี่หมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบแปด คันลดลง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม Honda ยี่สิบแปดจุดหก ไอ้ยี่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด คัน ลดลง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนรถยนต์ค่ายอื่นๆตัวเลขตกกันทั่วหน้ามีเพียง Suzuki ที่ขายได้ หกพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คันโต สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางตลาดนะ ผมมีข้อสงสัยอ่า อ่านิดนึงนะว่า ยอดขายรถอีซูซุกับโตโยต้าไม่ห่างกันนะอ่าตัวเนี้ยมีข้อแลกเปลี่ยนกันอยู่อย่างหนึ่งคือว่า อีซูซุไม่มีรถเก๋ง โตโยต้าไม่มีรถบรรทุกนะฮะคือคือไม่พูดบริษัทในเครือของโตโยต้านะไม่นับฮีโน่นะฮะถ้านับฮีโน่ก็ผมว่าถ้านำมารวมกันน่าจะสูงกว่านี้อีกนะฮะ คือว่าผมว่านะฮะตลาดรถยนต์นั่งขายได้มากกว่ารถบรรทุกนะผมไม่ทราบว่ารถบรรทุกอีซูซุขายได้มากแค่ไหนนะแต่ว่าอีซูซุกำลังมาบูมยอดขาย D-Max ในช่วงที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าโตโยต้าเขาขาย Z Edition มาก่อนหน้านี้ บูมมากกว่านะผม ก็ สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ในอย่างหนึ่งนะ ทุกท่านระมัดระวังในการใช้จ่ายด้วยนะครับ ผมไม่ทราบว่าอนาคตสถานการณ์จะเลวร้ายขึ้นไปมากแค่ไหนท่านจะตกงานหรือไม่ว่าหรือว่าเศรษฐกิจจะถดถอยมากแค่ไหนรายรายได้ท่านจะมีมาก มากเท่าไหร่นะก็ระมัดระวังในการใช้เงินด้วยนะฮะก็คลิปนี้สวัสดีครับผม CK CAR นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ